ผมขอกาวเข้าไปเคสอินหน่อยนะครับเพราะว่าผมหา เขายังแบบไม่เจอเลยครับน่าจะเหลือเวลาน้อยแล้วครับ
อยู่ตรงไหนเลย
ครับ ที่ล่าสุดแถวแถวพัทยานะเกาะล้านอ่ะเกาะล้านเกาะล้านผู้ผิดเกาะล้าน
เคสเอ็นเหรอ
ใช่อ่าเหมือนวิ่งเส้นพาโลมิโนฟรีเวย์ไปทางปั๊มกิจกรรมนะ แน่ใจว่าเขาจะไปทางปั๊มกิจกรรมหรือเปล่า
ไม่มีใช่ปะ
เออขอโทษนะครับไอเอเมรัตสีดำที่อยู่ตรงหมูเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
อ๋อตะกี้อะไรแวบ
ๆเก่าตอนนี้แบบอยู่ไหนครับ
เคสเอ็นไอโฮมแถวแถวไอ้นี่อ่าปั๊มกิจกรรมเส้นปลายทางพาโลมิโนฟรีเวย์ อันนี้เคสเอ็นมันเหลือเวลาน้อยแล้วสิบห้านาทีแล้วตอนเนี้ย
โอเคนั้นก่อนเคสเอ็นอะ
ไอโฮมแล้วไม่ได้เอากาวมาหรอหรือว่าไง
ผมมาสองคนมาไอเส้นเนี่ย
เคจีทองเคจีทองเคจีทองเหมืองทองเคจีเหมืองทอง
หมู่บ้านข้างๆเหมืองทอง
เอาเคสเอ็นก่อน
กูเคสเอ็นก่อน
โอเค
ใจเลยพี่เทอร์โบ หรือว่าไอ้คันนี้
เอ็นซ้ำเคสเอ็นเรียกซ้ำเคสเอ็นเรียกซ้ำนะ เคสเอ็นซ้ำจุดเดิมเคสเอ็นซ้ำจุดเดิม
ผมอยู่ใกล้แล้วครับพัทยาใช่ไหมครับ
สองแปดครับของโบ
ตรงเหมืองทองอยู่ตรงไหน
หมู่บ้านข้างๆเหมืองทองครับหมู่บ้าน
บาโวสองแปดเคสเอ็น
พาพาโลออกเมืองเคสหนึ่งนะพี่ตรงไอ้นั่นทางออกเมือง
บิวบิว
คูดาวเช็คเวลา
บิวบิวเคสบิวถึงไหนแล้ว
คูดาวครับเวลา
มาแล้วนะ
เหมือนเหมือนเขากดเคสช้าที่ตอนนี้มันมาโผล่ในเมืองอะพี่
ตรงแอร์เจอไหมตะแก
ทุ่มเลยดูดูเช็คเวลาให้
กดช้ามากเลยอะผมงงหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หกหกห้าเจ็ดศูนย์หกหกห้าเจ็ดศูนย์
เอ็นล่าสุดอยู่ไหนครับ
ประกาศกูดาวใหม่ประกาศกูดาวใหม่
เคจีใบทอม จีใบทอมฝั่งเขาค่ายทหารเคจีใบทอมฝั่งเขาค่ายทหาร
โอเคโอเคกำลังไป
แล้วพี่กำลัง
ผ่านไปเคจีกับพี่ลาฟนะคะ
ตรงนั้นหน่อยเกตไอ้นั่นตรงใบทอมอ่ะไปดักตรงเกโดเชียนอ่ะ ตรงโพปูอ่ะ เอ้ยตรงทำตรงทำปูอ่ะ
กำลังวิ่งไป
นี่นี่อยู่ทำปู
เอ็นอยู่ตรงไหนนะคะ
ไม่เจอไม่เจอ
ขอโทษครับ
ตรงเนี้ยที่เรียกซ้ำไม่เจอนะ ในพุ่มไม่เจอ
เจออกนอกเมืองอีกแล้วนะคะ
อยู่ไหนอะ
เอ็นอาร์
เมืองทางฝั่งเกตโอเชียนนะครับเกตเจโอเคครับ
งานร้านเอลโช
ใกล้ครับ
ฝั่งรถไฟคน
จอดด้วยครับจอดด้วยครับ
เกตเจ
เจอเจอเจออยู่
มามาเอาหมอ
ไม่เจอไม่เจอ
มาเอาหมออีกคนไปด้วย
เล่เมื่อกี้เนี่ยขึ้นเขาไปแล้ว
เคสไหนเคสไหนบริเวณไหน
อยู่บนรางรถไฟ
โอ้ยรถช้าจังวะ
พี่โตอยู่ตรงไหน
ขึ้นเขา
อยู่ผับเก่าอยู่ผับเก่าผมแม่งหายไปแล้วอ่ะ
เก่าเหรอพี่
ผับข้างนอกเมืองอ่ะ
เขาไม่ได้เกียร์สีม่วง
เอเอาเคสเอ็นก่อนเวลาเหลือน้อยแล้ว
ตรงตรงนี้มีหนึ่งเคสค่ะกำลังตามอยู่ค่ะ
เอ็นอยู่ไหนตอนนี้พี่
ตรงไหนครับตรงไหนเอ็นมันกดเรียกซ้ำไม่รู้ว่ามันหน่วงหรือเปล่าหมอสองคนบนฮอขอกาวใครที่ยังไม่มีหมอมาเอาหมอ
ผมผมผมขอหมอคนนึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
มีมีเคสนะ
เกิมนะพี่ตรงเนี้ย
พี่โตอยู่ไหนอะพี่
นี่นี่นี่
แต่ว่าไม่เจอ
เขาไอ้เนี่ยเนี่ย
รอเลยพี่ตอนเนี้ย
เคสโอเชียน
รอหน้าจุดเบิกรถเลย
รอแล้วครับพี่
ข้ามน้ำข้ามน้ำข้ามน้ำเออนั่นแหละ
ลงน้ำเหรอ
ตามไว้ตามไว้ตามไว้
อยู่ตรงไหนพี่
หกห้าเจ็ดศูนย์เคสจีนิมานเคสจีนิมาน
ไว้
ประเด็นเด็นไปที่คนละทาง
เจ๊ผมตามได้อยู่เหินอีก
เคสจีนิมาน
เจ๊ความท้องเจ๊ทองความ
ได้แล้ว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 
ได้แล้วใช่ไหมพี่โต
ได้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวชุบผมชุบเลยนะ
เอดีป่ะพี่โต
เคสเอ็นอยู่ตรงไหนพี่
มีมีมี
สะพานเจ๊
ไอโฮมเคสเอ็นเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งเคสเอ็นก่อนนะเคสเอ็นมันกดเรียกซ้ำไม่รู้ว่าหน่วงหรือเปล่า
แปดครับ
สะพานแค่ทหาร
เคสเอ็นกระเถิบมานิด
เล่น ทองลงน้ำไปแล้ว
มานิดนึงเคสเอ็นกระเถิบมานิดนึง
อ่าหมอไอเจเอาหมอขึ้นไปด้วย
อ่าในจีเอ่อ
เอ็นยังที่เดิม
จากตรงที่จากลงน้ำ
ชุบแล้ว
ขยับขยับใกล้ๆแล้วใกล้ๆเลยขับรถไป
ที่
ที่เดิมตรงไหน
ครับเบอร์โทรอะไรครับ
โฮมแถวแถวงานร้านในรถโชว์เจอจีกูเลย
ฮัลโหลได้ยินไหม
ดูจีกู
คุณตำรวจ
ครับ
สามศูนย์หกหนึ่งแปดครับ
สามศูนย์หก
ขอขอลงรถแป๊บนึงได้ไหมครับ
แป๊บแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ได้
มันมันหายเลยนะมันจะมองไม่เห็นนะ
สามศูนย์หกหนึ่งแปดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันกินศพนะมองไม่เห็นเลยนะ
เคสจีเคสจีเขาผี
ต้องแจ้งในเคสหมอไหม
ใช่ผมต้องแจ้งในเคสหมอสามศูนย์หกหนึ่งแปดเคลียร์แล้วนะครับสามศูนย์หกหนึ่งแปด
นี่เหลือกี่เคสเหลือเคส
อันนี้ลงลงรถเหรอครับหรือยังไง
คันที่หายอะไร
อ่าขอล็อกรถเฉยๆครับ
เคสจีใกล้เอ่อแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก็ได้อันนี้ผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมต้องคุมสองคนน่ะมันจะมันจะยุ่งยากมากเลยครับเนี่ย
งั้นงั้นพาเอาให้ก็ได้ครับ
วงไหน
อ่าเอาเป็นผมชนลงน้ำนะ
อ่าได้ได้ครับได้
เอตามไปเลยเอตามไปเลยไปหาทางออกเอง
ตำรวจไม่ลงเองนะไม่เอาไม่เอา
เข้าโมตอนนี้ฮอไม่เห็นแล้ว
โอเค
เอาผีครับผม
ผมถึงโรงงานไฟฟ้าเดี๋ยวกำลังมุ่งหน้าไปเขาผีครับ
กำลังไปเกาะไว้นะกำลังไป
เจอครับเจอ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 ตรงตรงจีจ้า
ช่วยหนูหน่อยด่วนเลย
แปดห้าศูนย์สามแปด
จ้าวอหนึ่งไว้วอหนึ่ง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 
แอปหนูร่วง
วอหนึ่งอยู่วอหนึ่งอยู่อ๋อใช่ไหม
สีดำนะครับ
เคสเอ็นตอนนี้ร้อนเพราะว่า
นั่งเป็นคนอุ้ม
ตลอตลอตลอมีเคสอุ้มฆ่าอยู่บนรถทำช่วยทำคดีหน่อย
ใช่ใช่ชนอยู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 ่
เคสเอ็นสัตหีบเคสเอ็นสัตหีบเคสเอ็นสัตหีบ
ตรงไหนอยู่
บนรถบนรถ
บนรถใช่ปะ
บนรถ
โอเคโอเค
สัตหีบเลย
ฮะบางบาง
อ๋อบาง
ก่อนนะแป๊บนึงรถรถพยศ
ผมรีบทำคดีให้นะครับ
บนเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเลยพี่
ยอดเขาเลย
ชาบู
พี่โตคนคนนี้โดนอะไรบ้างอ่ะ
เอ่อลักพาตัวผู้เสียหายหมดสติแล้วก็พยายามฆ่า
โอ้โห
สวยพี่รับสวย
ดูใน เอ็ม ดี ที มันมีอยู่
อ๋อให้ให้เราใส่ใน เอ็ม ดี ที เลยใช่ป่ะอันเนี้ย
หรือจะใส่ธรรมดาก็ได้ ธรรมดาก็ลักพาตัวผู้เสียหายหมดสติและพยายามฆ่ายอดเงิน เก้าหมื่น แล้วก็เจลห้าชั่วโมง
เขาผีฝั่ง
โอเค
ไปบัมไปให้รถพังให้ไวที่สุดเร็ว
เจลครับ
อาคีเคสเอ็นอยู่ไหนอาคีเคสเอ็นอยู่แถวบริเวณสัตหีบ
ขึ้นเขานะ
ลักพาตัวพยายามฆ่าแล้วก็อะไรนะ โอ้ยฟังไม่ทันลืม
พาเจอ
ตรงไปเลยใช่ไหม
เอ็ม ดี ที แล้วกัน
แล้วอืม
โอเคโอเค
เสียงวอมันตีกันสับสน
ใช่ใช่ใช่ผมผมอะไรผมฟังให้ผมแบบงงอยู่เลยแหละ
แปดห้าศูนย์สามแปดอีเกียแปดห้าศูนย์สามแปดอีเกีย
เจลไหมครับอันเจลไหมครับ
ไม่ครับ
เออ
มัน
เอาต่อ
คดีลักพาตัวเนี่ยวะ
เอาเร็วเร็วเลย
เออหนึ่งแล้ว
เอานั่นแหละทำคดีต่อ
อันนี้โดนดักนะโดนดักนะถ้าจับได้โดนดักนะ
ฮัลโหลอันเจลอันเจลผมไม่พอ
ไหนครับ
อันอันเจลเพื่อนหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวเข้าเข้าเข้าไปให้ตำรวจข้างในเลยครับ
เอาเลย
มันมีสองคนเนี่ยครับ
มันราคาเพิ่ม
เดี๋ยวผมผมต้องผมต้องอุ้ยโอ้สองแล้วโอเคเดี๋ยวผมต้องรีบไปช่วยไล่เคสนะครับยังไงคุยกับตำรวจ
ไม่ มีออนนะครับไม่ตำรวจเขาก็คุยอีกเคสหนึ่งครับ
อ่าโอเค
ตำรวจไปเอาเคสก่อนตำรวจไปเอาเคสก่อนก็ได้ครับ
ไม่ครับผมอันเจลเพื่อนก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวรอ
เขานะกำลังกำลัง
รอได้ไงครับ
อีกหนึ่งนาที
ขย้อยขย้อยตามมาตามมาใจ
ไปเรื่อยเยอะต่อไปปั๊มได้ปั๊มเดี๋ยวตามไป
เห็นไหมทางล่างขวาตรงนั้นมีศพไหม เนี่ย อยู่ใต้สะพาน
สี่ศูนย์เคสในเมืองนะ
ใต้สะพาน
ตกหล่นเหรอพี่
เนี่ยเนี่ยใต้เราเลยเนี่ย
เป็นไรเป็นไรสปอร์ตรถด้วยไม่เป็นรถ
เอ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่เห็นขานะ มันเป็นฟูเรียฟูเรียน้ำเงินคาดขาวอ่ะ
โอเค
ไม่มีไม่มีศพครับไม่มี
ด่วนด่วนด่วนมากครับบอลหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเจเล่
เขาโคเคนเขาโคเคน
เขาเคนโคโอเคไป
ของหนูมาแล้วของหนูมา
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม
อ่ะข้างๆเขาอุตสาหกรรมเขาใช่ไหมใช่
ว่าเคสอยู่ในเมืองอยู่
ข้าง
ๆเหลือความไม่พักเลย
โรงเรียนครับโรงเรียนเคสในเมือง
โอเคครับ
โพมะละกอโพมะละกอที่เดียวโพมะละกอ
โพมะละกอโพมะละกอทางออกไปทางเกโดเชียนนะ
เป็นศูนย์เลยนะตอนนี้
ตำรวจเข้าข้างในหน่อยครับข้างนอกเยอะแล้วนะ
นี่เป็นเคสเจนะพี่ศักดิ์
ผมทำเคสคดีแต่ผมเพิ่งในเมือง
มีเคสเขาโคเคนค่ะเคสเขาโคเคนใกล้ๆเลขเจ็ดหกสี่ในเมือง
เอาเป็นฝั่งอย่าบอกเป็นสถานที่อย่าบอกเป็นตัวเลข
พี่ไปทางไฮเวย์ให้หนูหน่อยสิ
ไฮเวย์ออกนอกเมืองใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อกี้เห็นแต่
อืม
ทางอ่า
ถูกไหมถูกไหม
ไฮเวย์ใหญ่อะครับไฮเวย์ใหญ่
ทางไออันนี้ใช่ไหม
ข้างหน้านี้หรือเปล่า
เอ่อแซนดี้ชอใช่ไหมเขา
ไหนเอ่ยไหนวะไหนวะ
กำลังไป
ยังไม่เจอนะยังไม่
ใช่ไฮเวย์นี้ไหม
ยังไม่เจออะไรนะตอนนี้
ข้างข้างบนเจอไหมครับข้างบนข้างบนเขาโคเคนเจอปะ
ยังไม่เจอ
น่าจะยังอยู่ยังอยู่แถวนี้แบบเขา
ฮอฮอหาดูหน่อยนะ
พี่หาอยู่
เคสซีสนามบินเคสซีสนามบิน สนามบินในเมือง
สองแปดครับ
บินเลยนะในในในตัวสนามบินเลย
ตำรวจเข้าเมืองหน่อยนะ
อยู่ในเมืองอยู่
หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าหกนะครับเขาค่ายทหารครับเขาค่ายทหาร
ถ้ากับเจเล่กำลังตามไปค่ะ
ยี่สิบห้าเขาค่ายทหาร
สองสอง
แอร์ไปก่อนเลยแอร์ไปได้ไปก่อนเลยครับแอร์ขึ้นได้
เคสในเมืองเคสในเมืองอยู่หน้าสภาครับเคสในเมืองอยู่สภาเคสในเมืองอยู่สภา
นู่นหรือเปล่าข้างหน้า ใช่ไหมคุณหมอ
พี่ลองบินเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
รถอะไร
ไอ้คามาโชหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่รถโลครับรถโลรถโล
ต้องส่องดีๆนะบางทีเขาใช้รถโลอุ้มนะ
อ๋อโอเค
ใช่ นี่ไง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 นี่
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
สีดำด้วยใช่ไหม
เขาค่ายทหารอยู่เหนือจีแล้วยังไม่เจอรถนะ
ตามตามตาม
รถอยู่แถวค่ายทหารครับตรงเขาค่ายทหาร
ใช่ไหมใช่ไหม
พี่บิวฮอใช่ปะ
อยู่ไหนแล้วอะ
เนี่ยข้างล่างนะครับ
ใช่
มีมีมีส้มๆมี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 เจอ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 อยู่ตรง
อ่ารับกำลังไปกำลังไป
เจอเจอเจอเล่
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แท็กเดี๋ยวพยายามแท็กให้ขวาครับขวา
เจนะเคเจตรงโคเคน
ตรงอุตสาหกรรมอ่ะ
เออขอขอว่าหนึ่งครับ
หายหาย
หายไปทางซ้ายหรือขวา
เขาโคเคนพี่
โคเคน
หาย
หายไปทางไหนอ่ะตะกี้นี่ไงนี่ไงข้างหน้านั่นไงใช่ไหม
เขาตีนเขาโอเคกำลังไปฝั่งแซนดี้ชอนะ
อ่าใช่ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี้
ไม่ใช่
อันนี้คาดขาว
ตะกี้เพราะ
อยู่อยู่อยู่ฝั่งนู้นนะครับน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
พยายามเกาะไว้พี่กำลังไป
อืมตะกี้อยู่ดีๆนิ้วก็พันกันนะโทษที
หวอหวอหวอเรียกมาหวอหน่อย
ค่ายทหารพี่ตามไปเลยพี่แกสีดำรายงานเพื่อนเลย
ช่วยพี่บิวหน่อยช่วยพี่บิวหน่อยยอดเขาโคเคนเดี๋ยวพี่กำลังไป
ยอดเขาโคเคน
เยอะทำหลุดซะได้พี่โทษที
จริงเลยพี่ปั๊มแล้วก่อนงั้นน่ะหาคนช่วยย้อนก่อน
เคสาม
พี่กำลังย้อนขึ้นไปย้อนเจอป่ะหรือว่ารายงานไปเฉย
รายงานเฉยพอดีพี่หมอบอกว่ามีเคสข้างบนเคสตอนนี้บริเวณเอ่อเขาโคเคนนะน่าจะเป็นเคสของไอเล่ที่เจอเมื่อกี้แล้วมันหลุด
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เล่เข้า
ไหน
แถวนี้ครับแถวนี้อ่า
มีเคสในเมืองว่าครับตอนนี้ผมวนอยู่
ตรงไหนครับ
อันนี้ใกล้สุด
มีตรงสนามกอล์ฟอะครับ
ข้างๆเราเลยนี่
ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนะอ่ะอ่ะ
เจอไหม
หนูเจอพุ่มไม้หนูเจอพุ่มไม้ช้านะช้าช้า
เส้นขับเก่าเก่าไว้พี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหมือนเขาจะซ่อนพี่ช้านะ
ครับ
หนูเจอความร้อน
ตรงไหน
ก็จะวนแถว
เจอไหมพี่เจอไหมฟูเรียฟูเรียฟูเรีย
ขวา
ข้างหลัง
ไหนว่า
แท็กไม่ได้พี่เห็นไหมหนูบอกไม่ถูกหนูอยู่ในกล้อง
หน้าสุขุมวิทครับ
พี่เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วทางขวาใช่ไหม
ใช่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 เห็นไหม
โอเคลงไฟฟ้าเจอฟูเรียครับขอกาวยูนิตหน่อยอยู่ชายทะเลเลย
ไหนไหมครับผมผมอยู่ชายทะเล
ชายทะเลลงไฟฟ้าใกล้ๆกังหันน่ะใกล้ๆกังหัน
พี่เห็นศพไหม
ไปเจอหนึ่งคันนะเป็นเรื่องคันสีดำ
พี่เห็นศพไหม
ไปทาง
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยแถวแถวแถวโอเวอร์แถวโอเวอร์แถว
ไม่เห็นศพนะ
กับแถวโอเวอร์มี
เห็นหนูเห็นหนูเห็น
พยายาม
หนูแท็กเขาไม่ได้
spacebar ได้ไหม
คนรวยครับอยู่ข้างบน
ซีนะเคสซีแถวโอเวอร์มีหนึ่งเคส
ขอขอเก้า unit หน่อยไม่มีเก้า unit เลยเจอผู้ต้องหาแล้วตรง
ขอดูดาวอ่ะพี่
ตำรวจยีราฟนะคะ
ย้อนอยู่ย้อนอยู่
เป็นเคสเอ็นนะคะ
ย้อนลงไปทางฝั่งโรงเรียน
อยู่ตรงโรงไฟฟ้าแล้วโรงไฟฟ้าแล้ว
อ่าเส้นแข่งกี่นะจ้าจำได้ปะ
พี่โตครับกำลังไปครับพี่
ตรงตรงฮอพี่เลยตรงฮอพี่เลย
ต
ตรงฮอพี่เลยตรงฮอพี่เลย
จากบ้านคนรวยตรงฝั่งอากินะไปทาง
พี่โตพี่ดาวพี่โตเป็น air unit ใช่ไหมพี่
ใช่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 ตรงฮอพี่เลย
หนูเห็นฮอพี่รีบๆแล้วนะ
เขาอยู่ไหนแล้วอะ
อะไรอะคะพี่รับ
อยู่อยู่ในพุ่มครับอยู่ในพุ่มยังอยู่ในพุ่มเขาซ่อนอยู่ในพุ่มอะข้างเสาไฟ
มาเห็นแล้ว
หนูยืนยันเห็นศพหนูเห็นเท้า
โอเคลงไปชายหาดแล้ว อยู่ตรงฮอเลยตรงโรงไฟฟ้า
ฟ้าใช่ไหม
โรงไฟฟ้าข้างๆไอ้เนี่ยกังหันเนี่ย
ไม่อยู่ดีเขาก็ว้าหายไปไหนไม่รู้อะ
หนูจะลองขับไหมนั่นแหละลงมาลงมาใต้ฮอเลยใต้ฮอขึ้นทางรถไฟแล้ว
เคสเคส stadium ตรงไหนนะ
แถวแถว stadium เลยพี่อยู่ใน stadium เลย
เคสหนึ่งที่ Human Lab นะครับเดี๋ยว
เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วเคส stadium อยู่ที่ stadium เลยครับ
ไปเจอไหนหน่อย
ไม่เห็นรถนะ
วิ่งไปวิ่งไปอู่ไดโนเสาร์อู่ไดโนเสาร์
ครับตอนนี้
ตามตาม
โอ้โหมันตาม
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
หนูรายงานให้พี่หน่อยพี่ถ้าพี่ขับแล้วพี่จะรายงานไม่ได้
stadium ไม่มีนะครับ stadium ไม่มีนะครับ
แถวหรอเอาแถวแถวแถวเหล็กครับแถวเหล็ก
อยู่ไอ้นี่นะเซนนิชอแล้วกำลังไปเรเบลผ่านเรเบลโหไกลมากอ่ะ
แท็กหลุดแท็กหนูหลุดแท็กหนูหลุด
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ขวา
ขวาขวาขวาไปทาง ใช่ครับใช่ใช่ถูกถูก
air unit ครับผมไม่เห็นแล้ว air unit
ขวาขวาขวาไปทาง
มีรถหนึ่งคันเข้าบ้านไมเคิลนะจ้า
ไปทาง Human Lab
มีมีมีใครทำกูดาว
ขาจ้าบ้านไมเคิลอ่ะที่ตกปูนตรงไอ้อีทบอลเวย์
ผ่านนมผ่านนม
ประกาศไป
ดูดูกูดาว
ไมเคิลอ่ะในออฟไลน์อ่ะจ้าเขาว่าเจ็ดตรงบ้านไมเคิลออฟไลน์หน่อย
กำลังไปกันชงนะ
โอ้ยโอ้ยหลุด
บ้านไมเคิลออฟไลน์อ่ะ
ไปกันชงผ่านกันชงผ่านกันชง
สองน้ำ
เอ่อวันหนึ่งครับวันหนึ่งหลังหลังเหมืองครับหลังเหมืองเขาหลังเหมือง
อยู่ตรงหลังสภาจ้า
หลังสภานะรถอะไรนะพี่ขออีกที
กันชงตรงกันชงตรงกันชง
บ้านปูเหรอ
ไปทาง
ขึ้นเขาผี
อะไรคือแลนเขียววะพี่
ตรงไปทางเก่าตรง
ครับอยู่แถวอยู่แถวเมืองครับ
แท็กได้แล้วมา เจอ
เนี่ยเจอเจอนั่นเปิดหวอเลย
เจอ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 เชี่ยผมจะพังวะ ตรงเอ่อทำข้าวทำข้าวมาก่อน
เจ็ดตรงตรงโรงไฟฟ้าครับ
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วนะ
ไปทำข้าว
เคสสองเคสตรงสองเคสวัดเจ็ดโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าครับสองเคสครับขอ
โอเคโอเคโอเค
คุณหมอผมว่าเราลงรถดีไหม
ไปอยู่ที่ไหนครับ
กาวมันเหลือกี่คนนะครับตอนเนี้ย
กาวเหลือน้อยมาก
งั้นหนูขับเองเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอเสร็จอันนี้นะ
ได้เลย
ย้อนมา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 
ย้อนมาครับ
แท็กจะหลุดแล้วแท็กจะหลุดแล้ว
โอเคโอเค
เจอสามสองนะ
แป๊บพี่หนูค้างว่ะ
เดี๋ยวขับลัดขับลัดขับลัด
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กำลังใหญ่
ไว้อยู่ไว้
ไปไหน
เข้าตึกแดงเข้าตึกแดงเข้าตึก
ตึกแดง
มีตรงนี้
เจอ เจอหนึ่งเคสนะแต่ผมมีแค่คันเดียวพี่
คันเดียวไล่อะตอนนี้คันเดียวไล่
ในเมืองไปย้อยในเมืองปะ
อยู่
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลสามสอง โรงพยาบาลไปแล้วเลี้ยวซ้ายหลังโรงพยาบาล
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ ตามอยู่ ครับ
ย้อยได้ย้อยขึ้นมา
น้ำลงรางน้ำหลังสอนอ สามสองนะมีใครวอเจ็ดมาช่วยหน่อย
ไปตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวไปช่วยก็ได้
รางน้ำหลังหลังสอนอ
ผมคันเดียวนะ
ครับกำลังไป
เอา
เป็นทางขาวแล้ว ขาว
ใช่ไหมทางขาวใช่ไหมเดี๋ยวไปดักกลางให้
คุณหมอเดี๋ยวผมไปจอดสอนอคุณหมอขับคันนี้แล้วเดี๋ยวผมไปเอารถโอเคไหม
ร่วงไหนร่วงหลัง
ไปคนเดียวเหรอ
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหวอะครับแต่ตอนเนี้ยตรงนี้ก่อนนะ
โอเคได้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ไม่ไงจะได้เอามาช่วยเพื่อนตรงนี้ไง เพื่อนคันเดียวไม่ไม่รู้จะไหวไหม
เคสเพิ่มไอคนที่ติดทะเลาะวิวาทเขามาดักไว้
แล้ว
ย้อยซ้ายซ้ายซ้ายย้อยขึ้นเขา
เนี่ยข้างหลังฮัลโหล
ซ้ายนะขึ้นเขาแล้วครับ
ตรงฮอย้อยตรงฮอ
พังบ้านน่ะ
ขอว่าเจ็ดแล้วรูพาวเวอร์
ย้อยตรงฮอย้อย
หยุดก่อนหยุดก่อน
พี่ย้อยใช่ไหมครับที่ไล่อยู่
ใช่ใช่
ไอ้ตรงข้างไหนเคสเยอะแล้วสอง
ไอ้จู้ดับแล้ว
ขึ้นเขาแล้วครับ
ไม่เห็นอ่ะ
เจขึ้นเขาโคเคนอยู่ครับ
เจออยู่เจอ
อุโมงค์โรงพยาบาลไปไหนแล้วครับอุโมงค์โรงพยาบาลอ่ะ
โอ้โหฮอไต่ช้า
ไปที่โรงไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ
ผมไม่ได้อ่านแชทนะครับโทษทีนะครับ
เขาข้างซ้ายโรงไฟฟ้าแล้วครับ
ตามตามตาม
คันเดียวมันไล่มันจะไล่ยากอ่ะ
จากหลัก
ไอ้ของพี่ศักดิ์เป็นเคสเบอร์อะไรพี่
พี่จะไปเปลี่ยนตอนนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันจะไม่หลุดใช่ไหม
แต่ต้องให้ย้อยเกาะไว้ให้ได้อ่ะ
เฮ้ยเขาตามกันระวังเคสเพิ่มนะเขาตามกันคนที่ออกมา
เอาผ่านระเบิดร้อยโลนะ
ร้อยโลส้มอ่ะระวังนะ
ไต่ขึ้นช้ามาก
ในเมืองมีอีกไหมในเมืองในเมือง
หลังสนอมาเกตที่ไล่ครับยังไล่อยู่ไหมฮะ
ข้างหลังครับโอเค
อ่าเออคุณหมอครับเคสห้าห้าเจ็ดสี่หกไม่ต้องมาแล้วนะฮะเป็นเคสผม
อ่ามาช่วยย้อยหน่อยที่โคเคนมีคันเดียวเร็ว
โคเคนครับ
กำลังไปครับ
ฝั่งฝั่งไม้ฝั่งฝั่งตัดไม้
ไม่ต้องโถมมานะ
วูดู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 หนึ่งหนึ่งเคสครับวูดูไป
ย้อยตรงพี่ย้อย
อะไรครับมาเลยครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้าอยู่ตรงที่ตัดไม้
ใครใกล้ๆเมื่อกี้
ตอนนี้เออมีเคสหนึ่งนะครับอยู่หลังตึกแดงนะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินว่า
หน่วยใช่ป่ะอ่าพี่โตไปใช่ป่ะ
อยู่อยู่อยู่ใต้รถเอ้ยอยู่ใต้ฮอพี่เลย
วูดูมีหนึ่งเคสครับวูดูวูดูมีหนึ่งเคส
หลังตึกแดงหนึ่งเคส
ผมใกล้
บ้านชีเปลือยบ้านชีเปลือย
เกียรถแม่ง
มีหนึ่งเคสมีรถออกไปจากบูดูหนึ่งคันครับได้ยินเสียงเฉยๆนะยังไม่เห็นฮะ
เข้าชีเปลือยเข้าชีเปลือย
ไม้อ่ะมีเคสเรียกมาหมออยู่ตรงนั้นสองคนดูให้หน่อยค่ะ
อยู่ชีเปลือยแล้วอยู่ชีเปลือยแล้ว
พี่กำลังไปกำลังไปช่วยนะ
เขาติดนะเขาออกไม่ได้
เฮ้ยไอ้ดิวที่อุ้มมานั่นคืออะไรเนี่ย
อุ้มอุ้มอุ้มพี่อุ้มอุ้มอุ้ม
โอเคเขาเป็นคนอุ้มใช่ไหม
ใช่ใช่พี่คนอุ้มคนอุ้ม
ขวาขวาขวาลงลงข้างล่าง ขวา ลงมาแล้วลงมาแล้ว
กูเป็นไงบ้างเจอไหม
หาอยู่พี่
อยากลงไปขับเองอ่ะ
ไอ้เคสที่ไล่แล้วผมเพิ่งฟื้นอ่ะสลบอ่าเป็น อาร์ สามสองนะ สามสองดำทองมีอยู่คันเดียว
ใต้ฮอเลยย้อยใต้ฮอเลย มุ่งไปสอนอเมืองบน เอาแล้วเราจะเสียตรงนี้แหละ
ใช่จะหลุด <laughs> ไกล
รายงานหน่อยว่าถึงสอนอเมืองบนแล้ว
เคสอยู่ตรงไหนอะ
ถึงสอนอเมืองบนแล้วนะครับ
พี่ย้อย
มุ่งหน้าไปมะละกอ
มุ่งหน้า
ไปมะละกอ
แล้วพี่ให้หนูพูดให้เนี่ยนะ
ใช่คือถ้าพี่กด W กับเลขแปดกดวอลไม่ได้แต่พูดปกติได้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันจะไปช่วยเพื่อนแค่ไหนดิ
อยู่ข้าวอยู่ข้าวอยู่ข้าว
ได้ยินเสียงดังตึ้งเลย
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ฟาร์มข้าวไม่ใช่โพข้าวเขาเขาจอดซ่อมจอดซ่อม
บนหลังคาวูดูสองเคสสองเคสพร้อมกันวูดูอ่ะจะเหินเนินเดินดีเนินดี
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เนินดีสองเคสพร้อมกัน
เมืองบนสองเคสเมืองบนสองเคสฮัลโหล
ได้ยินได้ยินไม่ต้องฮัลโหล
เจอแล้วน่าจะ
ช่วยอยู่ขอขอ
แป๊บครับคุณตำรวจคุณตำรวจครับมันลงไม่ได้ครับคุณตำรวจบังมันลงได้โอ้ยทิ้งยังไงมันลงไม่ได้คุณตำรวจจริง
ๆสะพานเหล็ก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 
สะพานเหล็กออกไปทาง
ๆผมจะทิ้งยังไง
แล้วออกด้าน
ทำไมพี่ไม่เห็นศพ
ได้แล้วได้แล้ว
สามสองดำ
อ่าคุณหมอ
สองดำมี
ปล่อยได้ครับ
อยู่ครับ
คุณน้ำโอเวอร์
โอเวอร์ครับผ่านสุดรอ
หนูปั๊มเองครับ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับ
ข้างหน้าเคสนึงตรงพี่โต
ผ่านสุดรอผ่านตะกร้าได้ผ่านสุดรอ
มีเคสนึงแถวนี้
ได้แล้วย้อยได้แล้วพี่ได้แล้ว
พี่หลุดหลุดหลุด
สองศพนะมาช่วย
มันก็ไม่หนีผมไม่หนีหรอกคุณคุณตำรวจ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
สองศพ
โอเวอร์พี่เหินขึ้นไฮเวย์
สุดรอ
เหินขึ้นไฮเวย์สุดเหินขึ้นไฮเวย์แล้วพี่
ไฮเวย์เบนนี่
มาช่วยฝั่งผมหน่อยตรงนี้
ไม่เวอร์เอาฮอเอาฮอล็อกเลยเขาซ่อมไงเขาไม่เห็นฮอด้านบนฝาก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 ไว้หน่อยฝากไว้หน่อย
หน้าสเตเดียม
รถรถใครตะเกียเอาเข้าไปทำคดีหน่อยรถใครตะเกียเอาไปทำคดีหน่อย
ผ่านหน้าแพ็ค
น่วงน่วงหนูอุ้มไม่ได้
พี่โตผมล็อกได้ไหมล็อกรถได้ไหม
แต่เอาเต็มพี่แล้ว
แล้วแพ็ค
สองนะ
ปลดปลดมือแป๊บหนึ่งไม่ดื้อไม่สน
เจ้า
อืมๆล็อกรถอ่ะ
นี่ครับ
ได้ไหมครับ
คนชนหนู
พี่งั้นไปแซนดี้ชอเลยก็ได้พี่จะได้เบิกรถ
เรียบร้อยนะ
พี่เองพี่เองหลบหลบไปหลบไปหลบไป
เรียบร้อยครับ
พี่หลบพี่
ไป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 
ทางเขา
ตกล่างตกล่างเอาเนี่ยแหละตรงเนี้ยแหละเราได้
ได้ต้องได้
ไปสามแยกล่างนะ
พอจะล่วงแล้วนะคุณหมอ
เรียบร้อย
ตรงนี้บ้านเราตรงนี้บ้านเรา
ใจเย็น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 เอาล้อก่อนเอาล้อเอาล้อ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 ก่อน
ใครที่อยู่นอกเมืองมีเคสตรงไหนบ้าง
ใช่สองศพสองศพ
หลังหมดหลังหมด
คุณหมอไปตรงไหนนะครับ
ไปอย่าชนค้ำไว้ไม่พลิกค้ำไว้
ไปสอนอบน
อ่าพาเลโต้ก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวหนูเอาฮอพี่ไป
โอเคพอมันจะตกแล้วนะ
เออหนูมีกล่องซ่อม
ที่อยู่บนเขาโคเคนย้อย
มันมี
มีสามสองดำนะกำลังวิ่งไปเขาโคเคนเลยเนี่ย
มันจะแหงนดูฮอไงวะพี่โต
เมาส์ไงครับ
มันมันไม่ขึ้นนะดิมันไปได้แค่นิดเดียวมันไม่เห็นเลยอ่ะ
อ๋อใช่แล้วฮอต้องบินสูงๆเข้าไว้ไม่งั้นได้ยินเสียง
เดี๋ยวจะใส่คูดาวใหม่นะคูดาวอันใหม่
น่าจะเป็นเคสที่เพิ่งกดมาเมื่อกี้พี่ขึ้น
แจนเช็คเวลาคูดาวด้วยนะแจน
มีสองเคสหรือเปล่า
ตอนนี้เหลือทั้งหมดกี่เคสอ่ะ
ขออนุญาตทำคดีนะครับ ในวอได้ยินไหมครับในวอครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเคมัน หายไปไหน
พี่สุดสุดสุด
เมืองเมืองบนมีเคสไหมครับเมืองบน
ตอนนี้ หาไม่เจอ
ยังไม่มีครับยังไม่มีเคส
โอเคครับ งั้นเข้าเมืองครับ อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไม่ เอา
เคสกี่เคสเนี่ยครับมีใครแจ้งได้ไหม
เคสห้าเคสห้าเคส
เหลือห้าเคสใช่ไหมเป็นเคสใหม่ใช่ไหมบาโวหรือว่าไง
เก่าทั้งหมดเก่าทั้งหมด
ทั้งหมด
เมืองทั้งหมดไหมห้าเคส
เอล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 อยู่ไหมเอล
ครับครับพี่
ลงมารับตรงใบทอมหน่อย รถตกน้ำตอนไม่จริงจังเนี่ยคือจะพลาดตอนตอนรู้สึกว่าผ่อนคลายเนี่ยจะพลาด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่พอแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
เธอมาได้ทันเวลาพอดียังกับรู้ใจเธอมาได้ตรงเวลาพอดียังกับนัดกันไว้มาทันเวลาที่ฉันคิดถึงสักคนก็กลายเป็นเธอ Yeah เธอช่วยชีวิตฉันไว้พอดี